สวัสดีวัยรุ่นเมก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่า แปด กรกฎาคมนี้ FIFA Online สี่ จะมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามา ซึ่งก็มีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาเจาะดูในส่วนของการอัปเดต gameplay ใหม่ หรือที่เขาเรียกกันว่า Next Field Update ซึ่ง patch นี้เนี่ยคือครั้งที่ สี่ แล้วนะครับที่มีการปรับ gameplay แบบนี้ ต้องบอกว่ารอบนี้ครับอาจจะไม่ได้มีปลีกย่อยยุบยิบมากมายครับ แต่ผมว่ามารอบนี้เนี่ยเขาเน้นปรับตรงจุดที่พวกเราเราผู้เล่นทุกคนเนี่ยพูดถึงแล้วก็มีการขัดใจอยู่บ้างครับ แต่ว่าจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยวันนี้ผมแบงค์กีกไนท์นะครับขอรับหน้าที่อาสาพาทุกคนไปดูกัน ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านครับ Next Field Update อันใหม่นี้เนี่ยมีการปรับสมดุลจังหวะ meta หลายจังหวะมากเลยครับ อย่างแรกที่เราต้องพูดถึงนะครับนั่นก็คือการเปิดโหม่ง แน่นอนว่าหลายคนทราบกันดีครับว่าการเลือกนักเตะที่โหม่งดีเนี่ยเป็นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวะนี้เท่านั้น เพราะส่วนสำคัญจริงๆครับมันคือการเปิดบอลใน patch เก่านะครับยิ่งนักเตะที่เปิดบอลได้ดีเนี่ยคือเปิดโค้งมากครับน้ำหนักดีคือคือล็อกหัวเลยครับทำให้แม้แต่นักเตะที่โหม่งไม่ได้ดีนะครับยังมีพื้นที่โหม่งได้ครับ หลังจากการอัปเดตครับจะทำให้จังหวะนี้เนี่ยทำได้ยากมากยิ่งขึ้นครับความแม่นยำความง่ายก็ลดน้อยลงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดไม่ได้เลยนะครับพวกนักเตะที่เปิดดีๆก็ยังสามารถครอสได้ดีอยู่นะครับขึ้นอยู่กับค่าพลังของเขาด้วยนั่นแหละ พอพูดถึงการเปิดโหม่งไปแล้วครับอีกเรื่องฮิตไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการยิงไกลใน patch Next Field ครั้งก่อนนะครับเขามีการปรับไปแล้วรอบนึงแหละแต่ก็ ก็หยุดเขาไม่อยู่อ่ะอ่ะต้องอัดเพิ่มครับรอบนี้มีการปรับสมดุลหลายอย่างเลยทั้งปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูที่มีต่อลูกยิงไกลครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับคว้าบอลคว้าอะไรดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ไม่ปล่อยทะลุและแต่ที่น่าสนใจครับคือปกติเนี่ยของเดิมครับไม่ว่าจะยิงแบบไหนยิงท่าไหนบอลมันก็พุ่งแรงทะแยงเสียบสามเหลี่ยมตลอดแต่รอบนี้ครับเขามีการอัปเดตตรงนี้ด้วยคือถ้าคุณวิ่งมาด้วยความเร็วและซัดประตูเนี่ยบอลมันจะแรงและพุ่งมากครับเพราะว่ามีแรงส่งมาในขณะที่ถ้าเราหยุดเรายืนนิ่งอยู่เฉยๆแล้วกดยิงนะครับการวาดขาอะไรมันจะแคบกว่าอยู่แล้วทำให้ยิงเบากว่านั่นเองครับนอกจากจังหวะ meta แล้วนะครับเขาก็ยังมีการปรับประสิทธิภาพในการรับบอลของนักเตะด้วยนะครับหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับเวลาเราส่งบอลเนี่ยบางทีตัวที่รับบอลน่ะมันชอบยืนรอบอลแปลกๆหรือบางทีเนี่ยพี่แกวิ่งถอยหนีไปเฉยเลยเออมารอบนี้ครับเขามีการปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้นครับทำให้นักเตะเนี่ยมีการยืนรอดีๆหรือบางทีนะครับก็มีการขยับเข้าหาลูกบอลไปในทิศทางที่เราจ่ายไปให้เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ อีกประเด็นหนึ่งครับตรงนี้หลายคนอยากให้มีการปรับมากครับใน patch เดิมครับสังเกตกันบ้างหรือเปล่าบางทีเราจะยิงหรือจ่ายบอลนักเตะตอบสนองเราช้ามากครับทำให้การป้องกันจังหวะสุดท้ายเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นแต่ใน patch ใหม่นี้ครับเขามีการปรับตรงนี้มาให้แอนิเมชันของนักเตะครับเวลาเรากดยิงหรือจ่ายตอบสนองเร็วขึ้นทำอะไรก็เร็วขึ้นนะครับไม่ขัดใจเราต่อไปอีกแล้วครับเวลาเราเล่นเกมรุกเนี่ยแต่เราเล่นเกมรับก็ต้องโฟกัสยิ่งขึ้นแล้วนะ Patch เดิมๆ patch ก่อนๆนี่นะครับต้องบอกเลยครับว่าสายเล่นท่าครับหาเกิดได้ยากมาก อย่างแรกเลยเราเลี้ยงหลบปกติเนี่ยสมปอง dribbling เนี่ยมันง่ายกว่าครับเพราะการใช้ skill เนี่ยค่อนข้างช้านะครับทำให้โดนอ่านทางง่ายโดนแย่งโดนตัดบอลไปง่ายครับแต่ใน patch ใหม่นี้ครับเขามีการปรับลดเวลาการใช้ skill move ให้น้อยลงด้วยนะครับทำให้เราสามารถใช้ skill ได้เร็วขึ้นและน่าจะเอาตัวรอดจากจังหวะการเล่น skill จากจังหวะแหวกอะไรด้วย skill เนี่ยง่ายยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับขอเสริมมาหน่อยเพราะตรงนี้ครับผมว่าหลายคนน่าจะมีแอบรอกันอยู่ผมก็แอบรออยู่นะนั่นก็คือเราสามารถดูไฮไลท์หลังจบแมตช์ซ้ำได้แล้วนะครับและยังสามารถเลือกดูเป็น scene ๆเลือกดูเป็นช็อตๆเป็นจังหวะในแต่ละจังหวะได้แล้วด้วยครับโอ้โหอันนี้เจ๋งมากๆเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่ารอบนี้เนี่ยมีการปรับ gameplay ค่อนข้างตรงจุดมากๆนะครับอย่างน้อยๆก็ตรงใจผมมากเลยแหละแล้วเพื่อนๆทุกคนครับคิดเห็นยังไงกันบ้างครับชอบการปรับตรงจุดไหนมากที่สุดหรือยังมีตรงไหนที่อยากให้ปรับเพิ่มเติมลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน patch นี้ก็ยังมีการปรับในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับลองไปติดตามกันดูได้ในเว็บไซต์ของเขาได้เลยส่วน patch ใหม่นี้ครับย้ำกันอีกทีครับแปดกรกฎาคมนี้เตรียมพบกันที่ FIFA Online สี่ ครับบอกไว้เลยนะครับว่ายังไม่หมดแค่นี้อย่างแน่นอนครับแต่จะมีอะไรใหม่เข้ามาอีกเนี่ยกดไลค์กดติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของ EA Sports FIFA Online สี่ ได้เลยครับบอกได้คำเดียวครับว่า patch นี้เนี่ย
โอ้ The Bank.